สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูช้างป่าบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สิ่งที่เราอยากนำเสนอก็คือคุณแม่ลูกดกนะครับ เข้าใจว่าตัวใหญ่ๆตรงกลางน่าจะเป็นช้างพังที่มีลูกแล้ว ส่วนทางขวามือ น่าจะเป็นวัยรุ่นนะครับ ที่แปลกใจก็คือทำไมมีช้างตัวเล็ก3ตัว ทั้งที่มีแม่เพียงตัวเดียวนะครับ หรือว่าเป็นคุณแม่ลูกดก ตัวพี่ที่มีงาก็ถือว่างาสวยงามทีเดียวนะครับ เราไม่สามารถคาดเดาว่าอายุช้างจะประมาณสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าดูลักษณะงาก็ถือว่าค่อนข้างจะยาวแล้ว แต่ตัวยังเล็กมากนะครับ อาจจะอายุสัก 2-3 ปีประมาณนี้ นี่ดูคุณแม่ช้าง หรือว่ารับลูกเขามาเลี้ยงก็เป็นไปได้นะครับ บริเวณนี้อาจจะเป็นเนอร์เชอรี่ นี่ดูขุดนะครับ อาจจะพาเด็กๆมาเลี้ยง หรืออาจจะรับเลี้ยงเป็นรายชั่วโมงก็เป็นได้นะครับ แต่ที่แน่ๆ คงไม่ใช่คุณแม่ลูกดกแน่นอนนะครับ คงเป็นลูกของช้างตัวอื่น แต่มากระจุกตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเฝ้าดูว่าจะมีแม่ตัวอื่นมาสมทบหรือเปล่า